ค่ะวันนี้เลิกดีเนาะบวงสรวงเป็นไงบ้างคะ
ครับ พูดสิเราพูดสิ
พี่วีด้วยพี่วี
ก็วันนี้เลิกดีนะคะบวงสรวงวันที่ 11 นะคะ เดือน 1 ก็เป็นที่ 1 ตลอดไปนะคะในนามมากกว่าฝันก็เราเป็นเดือนที่1นะก็เป็นเดือนดีนะคะเลิกดีแล้วก็เป็นอะไรที่ on air เดือนที่ 1 ด้วยเป็นเดือนที่ดีของทุกคนเป็นการเริ่มต้นที่ดีเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วกันนะคะของพวกเราทุกคนค่ะก็ ละครเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงดารานักแสดงทุกท่านแล้วก็ช่องแล้วก็รวมถึงทีมงานทุกคนนะคะและที่สำคัญที่สุดคือได้นักแสดงที่แต่ละท่านให้เกียรตินะคะมาร่วมงานกับพวกเราก็ดีใจมากแล้วทุกคนครั้งแรกด้วยนะอ๋อค่ะ
น้องอ้นนะฮะฝากเนื้อฝากตัวน้องอ้นแล้ว
ครั้งแรกของ
เออ
ก็
น้องอ้นน้องพล
น้องคนนะน้อง
แล้วก็น้อง
น้อง
พล
พลด้วยนะครับครับ
พลด้วยนะครับ
เป็นครั้งแรกเรียกว่าครั้งแรกของหลาย ๆ คนที่มาร่วมงานกับค่ายมากกว่าฝันด้วย
ใช่
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้รับเกียรติละกันนะน่ารักมากต้องขอบคุณตรงนี้เลยพี่พล
ครับยินดีครับ
พี่อ้นนะคะร่วมงานกับเราครั้งแรกแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่สุเมธน้องเพลงนะคะ
สนุกมาก โอ้ครั้งแรกเหรอครับ
หลายๆคนพี่โชคหรือหลายๆคนเนี่ยก็มาร่วมงานกับเราอยู่แล้วพี่แพรด้วยหมายถึงทุกคนเลยอ่าฮะก็มาร่วมเรากับงานอยู่มาร่วมงานกับเราอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ได้นักแสดงหน้าใหม่น้องใหม่
แพรด้วย
น้องใหม่
เรียกว่าน้องใหม่ละกันนะคะที่มาร่วมงานกับเราก็ฝากน้องใหม่สองคนไว้ด้วย
เดี๋ยวให้น้องใหม่ทั้งสองคนเดี๋ยวพูดอะไรหน่อยค่ะเพราะว่าครั้งแรกของช่องเจ็ด
เออ น้องพลเชิญก่อนครับผม
น้องพลเชิญก่อนเลยใช่ไหมครับ
น้องใหม่สุด
ก็ต้องขอบคุณต้ามากนะครับ ที่เห็นอะไรก็ไม่รู้นะครับในเราสองคนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับพี่พลเองอ่ะพี่พลไปทำอาหารมาช่วงหนึ่งก็คิดถึงละครด้วย พอได้กลับมาเล่นเนี่ยคือได้มาเล่นกับช่องใหม่บ้านใหม่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ายังเจอกับนักแสดงกลุ่มใหม่ด้วยที่ แทบทุกคนเนี่ยเราไม่เคยเล่นละครด้วยมาก่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะฝากละคร เพราะว่าไมค์เนี่ยตั้งใจมากๆนะครับ บทของพี่พลจะอยู่กับน้องค่อนข้างจะตลอดทั้งเรื่องนะครับ
อืม
ก็จะเห็นความตั้งใจของเขาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
น้องใหม่อีกหนึ่งท่านค่ะ
น้องอ้นค่ะน้องอ้น
น้องอ้นครับ
ก็ในฐานะน้องอ้นนะครับก็เป็นโรงเรียนใหม่แต่ว่าเป็นโรงเรียนใหม่ที่เป็นครูคนแรกด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ฮะ ครับ อ๋อ
ตอนเด็กๆอ่ะเราโตมากับละครช่องเจ็ดแม้แต่ตอนเช้าๆละครเด็กหรือรายการพิธีกรอะไรก็แล้วแต่การได้กลับมาทำงานกับช่องเจ็ดมันก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ครั้งนี้ได้เห็นการทำงานกับทีมงานที่ตั้งใจและมีความสุขคือบทยากมากนะครับแต่ว่าเราทำงานกันแล้วเรามีความสุขมาเลยแบบหายเหนื่อยไปได้เยอะมาก
อืม
แล้วก็อยากจะฝากแฟนๆช่องเจ็ดทุกคนนะครับให้กำลังใจด้วยเพราะว่าละครจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเกิดแฟนๆไม่ได้ให้กำลังใจ แล้วก็อยากให้รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเราทุ่มเทมากๆจริงๆอยากให้คนได้สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ชมความสนุกสนานไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ในนามของพี่กีตาร์กับ พี่วีนะครับ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจมากอ่ะเรารู้สึกว่าเราเลยต้องทำหน้าที่เราให้ดีมากๆเพื่อให้สมความตั้งใจของผู้จัดซึ่ง เราเอาใจช่วยมากๆของเขาไปเป็นละครหลังข่าวครั้งแรกของยูด้วยก็เลยแบบช่วยนอกจากช่วยน้องใหม่แล้วก็ช่วยผู้จัดด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ แล้วก็มีนักแสดงหลาย ๆ ท่าน เดี๋ยวต้องมาคุยกับคนนี้เลย จะบอกว่าตอนช่องส่งมาพระเอกคนแรกบอกว่าจะได้ใครที่มาอยู่กลาง ตอนจะบอกว่าตอนแรกอ่ะช่องบอกว่าพระเอกเรื่องนี้จะเป็นใคร แล้วก็รออยู่นะว่าช่องจะส่งใครมาให้ พี่ช่องก็บอกมาคำแรกว่า
เกริ่นมาซะตื่นเต้นเลย
พี่ต้าคะว่าได้เป็นพี่ไม้โอ้โห ว้าวแบบว้าวพี่ไม้มาเล่นละครให้ก็ขอบคุณน้องมากๆ แล้วเรื่องนี้จะบอกว่า ไม้ทุ่มเทมากๆจริงๆอือหืออยากจะให้เขาได้พูดอะไรหน่อยกับละครเรื่องนี้เขาตั้งใจจริง
อยากจะฝากละครเรื่องนี้นะครับ เป็นละครที่ต้องบอกแฟนๆช่องเจ็ดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆ ใช่ผู้กำกับเราก็ตั้งใจมากก็ฝากด้วยนะครับ
แต่บทบาทพี่ไม้ก็ถือว่าแบบเป็นบทบาทที่แบบ
เป็นฝาแฝดเรื่องแรกที่เป็นฝาแฝดจริงๆนะครับอย่างเรื่องที่แล้วก็เป็นแฝดที่มาเจอกันตอนท้าย แต่ว่าเรื่องเนี้ยโอ้ต้องอยู่ด้วยกันเยอะมาก ทั้งเรื่องต้องบอกว่าการถ่ายทำยากมากครับแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีก็ฝากด้วยนะครับ 25 นี้ครับ
อ่ะแล้วเราได้ประกบนี่สองนางเอกเลย
ทำไมต้องมองกันล่ะ
นางเอกสวยมากครับสองคนในเรื่องก็มี character ต่างกันครับคนนี้เขาก็เป็นทนายไม่แบ่งไม่ได้ครับ น้องพับขอสองใช่คนนี้ก็เปรี้ยวๆครับ
อ่ะทนายสาว
ค่ะ
เป็นไงคะวันนี้ละครของเราใกล้จะได้ชมกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆ เราปิดกล้องกันสักพักแล้วค่ะ แต่ว่าในที่สุดเราก็ได้ฤกษ์ดีได้ on 25 มกราคมนี้นะคะ เป็นตอนแรกนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนฝากไปฝากด้วยนะคะ ในรอยทรายก็คือนักแสดงคับคั่งเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นกำไรของคุณผู้ชมด้วยแหละที่แบบว่านักแสดงทุกคนจะได้มารวมตัวกันแบบเนี้ยก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ได้เห็นภาพใหม่ ๆ ในเรื่องนี้แน่นอนค่ะ สนุกแน่นอน
สกาย
สาว
ค่ะก็ทุกคนก็ฝากไปครบหมดแล้วนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ละครเรื่องในรอยทรายด้วยนะคะ
ผู้กำกับอยากให้ผู้กำกับได้พูดด้วยสักหน่อย
ผู้กำกับยังดูดน้ำอยู่ตรงนั้น
ผู้กำกับครับ ผู้กำกับครับ
อยู่ไหน
ออกมาแล้วมาแล้ว
ระหว่างรอ
โอ๊ยล้มล้ม ล้มแล้วลุกขึ้นมาเดินใหม่
ใช้ skill เรียกนกตอนเรียกนก
ฝาก มา
ไม่ต้องปรับ ค่ะ พี่ชมตรงกลางเลยค่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
อ่ะ
ความยากง่ายเรื่องนี้นะครับพี่
พูดถึงความเข้มข้นของเรื่องนี้ที่แบบแฟนๆห้ามพลาดเลยกับเรื่องนี้
โหถ้าความเข้มข้นมันก็เข้มข้นตลอดนะฮะ ถ้าจะถามว่าห้ามพลาดก็ห้ามพลาดหมดเลยลุกปุ๊บดูไม่รู้เรื่องนะมัน
ไม่ใช่
มันสไตล์มันเป็นสนุก
จริงใจ
ในเรื่องซับซ้อนเนี่ยพี่
ใช่ มันมีซับซ้อนมันมี คือโดยเรื่องราวของเรื่องเนี่ยมันมีการหักมุมมันมีอะไรสิ่งต่างๆ ที่นำเสนอเนี่ยบางทีมันต้อง ใช้นั่นการดูหน่อยว่าเฮ้ย การที่คุณมีฝาแฝดเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่น
ครับ
เรื่องหนังเกี่ยวกับฝาแฝดนี่มีมาเยอะมาก แต่เรื่องนี้แปลกมากเป็นฝาแฝดไม่เหมือนเรื่องอื่น
จะเป็นยังไง
ก็นั่นน่ะดิต้องไปดูเอาเองแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไป
พี่ส่งไป
พูดเสร็จแล้วจะไปเลย
ฝากละครหน่อยพี่ฝากละครหน่อย
ก็ในรอยทรายนะครับ ตอนนี้เวลาของช่อง 7 อย่าลืมนะว่าเขาฉายทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ชั่วโมงหนึ่งอย่าไปนั่ง สองทุ่ม 40ไม่ใช่ไปนั่งรอดูสองทุ่มต้นๆแล้วหาไม่เจอแล้วก็ไม่ได้รอ สองทุ่ม 10ฉายปั๊บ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 ปุ๊บจบปุ๊บอีกวันมาดูมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้สนุกมากเวลาเราดูกันอย่างนี้ กลับบ้านมาปุ๊บอาบน้ำเสร็จมีละครให้ดู อย่าพลาดอยากให้ทุกคนดู อยากให้ดูจริง ๆ ใครไม่ดูผมเสียใจผมอยากให้ดูจริง
โอเคค่ะ ก็สกายพูดไปยังอะคะ
เรียบร้อยแล้ว
ได้มา
เป็นตัวแทน
พี่ต้า
ได้เอาเป็นพี่วีละกันพี่วี พี่วีแหละวีพูดมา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 
ก็เรื่องนี้นะครับ
สองคนที่
ไม่ใช่ที่ไม่ได้อยู่ก่อนเรื่องนี้นะครับก็ต้าโปรเจกต์ของเราก็คือ เรื่องนี้ต้าจะเป็นคน lead คนนำนะครับ ผมก็จะเป็นคนคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับ ก็เพราะว่าผมเองก็มีงานหลัก ละครอื่นที่ต้องกำกับและต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ดูต้าอยู่ห่างๆคอยช่วยดูตลอดก็เรียกว่าเก่งมากครับ แล้วก็ต้าก็น้องๆต้าก็มาชมว่าโหพี่ไม้พี่ทิสาพี่สกายพี่อ้นทุกคนแบบพี่พลตั้งใจมาก เราก็แบบเราดูแผนกตัดต่อนะ พอตัดต่อออกมาดูแบบเฮ้ยเจ๋งมากพี่ทรงทำมาแบบมุมกล้องนี่ผมว่า ว้าวมากครับ ผมว่าแตกต่างจากละคร ช่อง 7ที่เราเคยดูกันครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทั้งนักแสดงและทีมงานทุกคนเหนื่อยกันมากครับฝากติดตามในรอยทรายด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
25 มกราคม
สองทุ่ม 40
โอเคนะ โอเคไหม ได้ครบมาทุกคนได้ประเด็นครบมาได้คอนเทนต์ครบไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวสามแยกทีละคนแล้วกันเนอะเป็นไม้เป็นที่สาม